รักจืดจางทำยังไงดีคะโค้ชนะผู้หญิงหลายคนเข้ามาถามโค้ชนะครับว่าจะทำยังไงดีนะแบบว่ารักมันจืดจางทำไมเขาแบบตอบแชทช้าทำไมเขาไม่ค่อยสนใจเราเลยให้เวลาเราน้อยลงนะตรงนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นมีการทะเลาะกันรุนแรงหรือเปล่านะมีความขัดแย้งกันด้านเป้าหมายหรือเปล่าในชีวิตทัศนคติบางอย่างที่แบบมันไปด้วยกันไม่ได้พอมันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยมันจะค่อยๆฉีกห่างออกไปนะครับนั่นมันแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปในเรื่องของความรู้สึกสิ่งแวดล้อมทัศนคติวิธีคิดอย่างบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ดีดีเลยนะอ่าพอย้ายงานไปที่ใหม่อ้าวเฮ้ยทำไมกลายเป็นคนละคนเลยเปลี่ยนไปเลยไม่เหลียวแลภรรยาไม่ดูแลลูกกลายไปเป็นติดเพื่อนซะงั้นนะคือเปลี่ยนไปเลยแปลว่าสังคมเนี่ยมันมีอิทธิพลกับเขามากขึ้นนะแล้วก็ตัวเขาเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิด mentality มีอย่างบางเคสนะผู้ชายเนี่ยเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีแต่เมียน้อยและทุกคนก็รู้สึกว่าการมีเมียน้อยนี่มันคือเรื่องปกติมากนะคนไม่มีเมียน้อยนี่สิน่าอับอายนึกออกไหมเขาจะไม่มีเมียน้อยได้ไหมเขาก็ต้องมีซะหน่อยนะต่อให้เขามีความซื่อสัตย์แค่ไหนก็ตามการไปอยู่ในสังคมแบบนั้นนะอยู่ในวัฒนธรรมแบบนั้นที่เช้าถึงเย็นเนี่ยมีแต่คนพูดกันแต่เรื่องเมียน้อยหาเมียน้อยไปเที่ยวกับเมียน้อยทั้งวันเลยเป็นเรื่องปกตินะการที่คุณไม่มีเนี่ยหนึ่งคุณจะคุยกับคนในสังคมไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้ไม่ได้แบบหาข้ออ้างให้กับผู้ชายที่มีเมียน้อยนะแต่กำลังบอกว่าคุณผู้หญิงนะที่เผชิญปัญหามือที่สามหรือการนอกใจเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของ culture เรื่องของวัฒนธรรมที่มันมาจากคนอื่นเนี่ยทีนี้ก็ต้องมาดูว่า attachment ของผู้ชายเนี่ยเป็นแนวไหน attachment นะครับมีสี่แบบนะครับก็คือ secure secure ก็คือมั่นคงนะมั่นคงแปลว่าผู้ชายคนนี้จะรู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรยังไงนะเขามีความมั่นคงในความรักนะครับไม่ว่าจะจากกันไปหรือไงเขาจะรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะ control ความรักนี้ได้แล้วก็มั่นใจในคู่คู่รักของเขาแล้วก็มั่นใจในความ secure ของตัวเองนะครับแบบที่สองก็คือเป็น avoidance นะครับหรือหลีกหนีอ่าพวกนี้ก็อาจจะมาจากวัยเด็กที่ไม่ไม่รู้สึกไม่โอเคที่ที่แบบว่าจะต้องถูกถูกทิ้งนะเขาก็เลยเลือกที่จะแบบหลีกหลีกหนีแล้วก็ทิ้งคนอื่นไปก่อนอันนี้คือ default ของคนที่เป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็อันที่สามก็คือ anxiety นะแบบขี้วิตกกังวลจู้จี้จุกจิกตามจิกตามเช็ดนะครับนะคนพวกนี้ก็จะเป็นแนวแนวนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นกันเยอะนะครับคือแบบรู้สึกว่าเออมันมันไม่ secure ละมันรู้สึกไม่ stable มันไม่มั่นใจอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะเขามีอะไรแปลกๆนิดนึงก็จะเริ่มคิดมากละเริ่มมโนละนึกออกไหม anxiety จะเป็นอย่างนี้อันสุดท้ายก็คือ fearful fearful คือกลัวไปหมดกลัวทั้งความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยกูจะ control ตัวเองได้ไหมวะไปอยู่ในสังคมแบบนี้ เราจะต้องคอยตามเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเจ้านายจะว่าไหมนะ หรือเราอาจจะรู้สึกว่า fearful กับคนอื่นๆ คนรอบข้างด้วย กลัวตัวเองด้วย กลัวคนรอบข้างด้วย มองตัวเองลบ มองมองคนรอบข้างก็ลบด้วย มองคู่ชีวิตลบ มองคนที่เข้ามา approach เนี่ยลบไปหมด อันนี้คือ fearful แต่ไอ้สี่อย่างเนี้ยมันสามารถแปรเปลี่ยนผกผันได้ ในชีวิตคนเรานะบางทีเราก็เป็นครบทั้ง สี่ แบบในแต่ละช่วงนะ แต่มันก็จะมีตัวที่มันเป็น lead นะว่าคนนี้มี character แบบนี้คือมี secure secure มากๆอ่ะคนนี้ character อย่างนี้คือ fearful มากๆ ก็มีนะทีนี้ดีที่สุดในความสัมพันธ์ก็คือทุกคนควรจะเป็น secure secure หมายความว่าคุณต้องนิ่ง คุณต้องมั่นใจในคู่รัก โดยพื้นฐานความรักนะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่เชื่อใจเขา แบบว่าโค้ชคะมันออกจากบ้านเนี่ย มันจะไปมีเมียน้อยหรือเปล่าคะ มันมันไปแชทกับผู้หญิงอื่นค่ะก็ต้องถามกลับมานะครับว่า ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันโอเคไหม ถ้าคุณกลัวเขาไปหมด คุณไม่ไว้ใจเขาสักกระเรื่องเลยนะ แค่เดินออกไปเซเว่นหน้าปากซอย คุณก็รู้สึกว่ามันกำลังจะไปมีเมียน้อยหรือเปล่านะ ถ้าขนาดนี้นะ แนะนำว่าเลิกไปเถอะนะเพื่อสุขภาพจิตที่ดีของคุณและลูกและคนในครอบครัวนะมันแปลว่าการที่การที่เราจะกู้รักเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาเขากลับมาได้อย่างเดียวนะ การที่เรากู้รักสำคัญที่สุดคือกู้รักตัวเอง กู้รักความรักที่คุณมีให้กับตัวเองนะ ถ้าสมมติว่าคุณไปเอาเขากลับมาแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจคุณไม่ได้แยแสคุณ ตรงนี้กู้รักกลับมาก็เท่านั้น เพราะนั้นโค้ชอยากให้คุณทบทวนดีๆว่าความรักเนี่ยมันจริงหรือมันลวงมันใช่หรือไม่ใช่ แล้วเขาเปลี่ยนไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกลับมาได้ไหมมาลองคุยกันนะครับโค้ชจะมีแนวทางแบบ step by step คุณไม่ต้องกลัวถ้าคุณมีโค้ชอยู่ข้างๆเราช่วยคุณได้แน่นอนนะครับสนใจ add ไลน์ทักโค้ชได้เลยครับ